สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 7 สัญญาณนะครับที่บอกมาว่าในรอบนี้เนี่ย BTC ยังไม่จบการเป็น Bullrish นะครับผมจะขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับไอสัญญาณที่ผมบอกเนี่ยไม่ได้การันตีนะว่ามันจะขึ้นไป เพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดน dump ราคาลงมาได้ หรือว่าตกลงไปได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้6สัญญาณเนี่ยที่มันบอกมาเนี่ยมันบอกว่าในรอบนี้ BTC ยังไม่ถึง high นะหรือว่ายังไม่ได้แตะ high สูงสุดใน cycle นี้นะครับก็ลองมาดูกันนะครับสัญญาณตัวแรกเลยนะครับก็คือเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียวที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆตอนนี้นะครับขออธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่า2เส้นเนี้ยมันตัดกันเมื่อไหร่นะครับเป็นการที่เส้นสีเขียวขึ้นมาตัดเส้นสีแดงตรงนั้นมักจะเป็นยอดสูงสุดของแต่ละ cycle ปี 2021 เส้นสีเขียวขึ้นมาตัดชนเส้นสีแดงขึ้นไปยืนเหนือปุ๊บตรงเนี้ยเป็นจุด high นะครับของรอบปี 2021 ถึงมันจะมีการขึ้นมาอีกรอบนึงแต่ก็ถือว่าเป็นสูงสุดใน cycle นี้ในรอบนี้ล่ะปี 2017 ก็เช่นเดียวกันนะครับเส้นสีเขียวขึ้นมาตัดยืนเหนือเส้นสีแดงปุ๊บเป็นจุดสูงสุดใน cycle นั้นปี 2013 ก็เช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยเรามาดูในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันยังไม่ได้ตัดขึ้น ไอการที่มันยังไม่ตัดขึ้นอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรนะครับมันสามารถแปลได้ว่าอาจจะโดนล่อเมาได้นะฉันอาจจะโดนเขย่าเมาได้นะหรือฉันอาจจะโดนการเทหนักๆได้นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวฉันเนี่ยจะไปจบ high ที่ตอนที่มันตัดกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าตีแบบกาวๆแล้วกันแบบคนจะถือยาวอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นภาพแบบนี้ก็ได้นะสมมติในรอบนี้มันไม่ดีจริงๆนะครับแล้ว Bitcoin เกิดการเทลงมาอย่างเงี้ยเส้นสีเขียวตรงเนี้ยนะครับมันก็จะยิ่งลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเส้นสีแดงก็จะยิ่งลงมาใช่ไหมครับ แต่มันยังบอกว่าไม่ถึง high ถูกไหมมันอาจจะมีการเทลงมาได้แล้วกลับขึ้นไปได้ในอนาคตอย่างเงี้ยเพื่อให้2เส้นเนี่ยนะครับไปตัดกันอีกทีในปีหน้าเพื่อที่จะทำจุด high หรือว่าจุดสูงสุดของ BTC นะครับคือผมก็ พูดไปตามเนื้อผ้านะครับไม่ได้มีความเอ็นเอียงหรือว่าอยากจะให้มันขึ้นหรือลงนะครับก็เพื่อนๆลองดูและตัดสินใจแล้วกันสัญญาณตัวที่2นะครับที่บอกมาว่าในตอนนี้เนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่อันเนี้ยไม่ได้บอกมานะว่ายังไม่ถึง high นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการบอกมาว่ามันยังมีโอกาสขึ้นได้อยู่นั่นก็คือกราฟที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเลยนะเราดูง่ายๆเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีเขียวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว อันนั้นเนี่ยคุณค่อยระวังหรือว่าคุณควรจะขาย BTC นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นสีเขียวอยู่เนี่ยไอการที่ยังเป็นสีเขียวเนี่ยมันเป็นการสื่อมาในนะว่ามันยังมีโอกาสที่จะ ขึ้นได้เสมอนะแม้จะโดนเทหรือว่าโดนขายระยะสั้นยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่ปี 2021 เนี่ยตอนที่ BTC โดนเทลงมาหนักๆตอนที่ราคา BTC ขึ้นมาแตะ 64,000 แล้วโดนเทมาจนถึง 29,000 เนี่ย ถามว่ามันโดนเทมาแล้วเนี่ยมันจบรอบหรือยังก็ยังไม่ได้จบถูกไหมครับมันยังมีการกลับขึ้นไปทำไฮที่สูงกว่าเก่าอีกนิดนึง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูรอบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างชัดเจน พอมันเปลี่ยนเป็นสีขาวจริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือจุดที่ควรจะขาย BTC ทิ้งจริง ๆ โดยไม่ไปสนใจนะว่ามันจะขึ้นไปต่อหรืออะไร ก็คือขายก็คือขายไปเลยนะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นเขียวอยู่ ผมก็ต้องพูดตามหน้ากราฟว่า ถ้ามันยังเป็นเขียว มันยังมีโอกาสเสมอ ต่อให้ราคาบิตคอยน์จะตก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 ยังไงก็ตามเนี่ย มันยังมีโอกาสเสมอที่จะพลิกเกมหรือกลับไปขึ้นได้ สัญญาณตัวที่ 3 นะครับ นั่นก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงเนี่ย มันเป็นจุดที่บอกมาว่าคุณควรเตรียมตัวที่จะ take profit หรือว่าขาย Bitcoin ได้แล้วสำหรับคนที่ถือมาระยะยาวสักพักหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า จุดที่ควรช้อน BTC มากที่สุดเนี่ยหรือว่าควรเก็บ BTC มากที่สุดเนี่ยคือจุดที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ปี 2015 เป็นจุดเส้นสีน้ำเงินเข้ม ปีนี้นะครับ ปี 2019 เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้ม ขอซูมเข้าไปใกล้อีกนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินเข้ม ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มแบบโคตรเข้มนะครับ เป็นจุดที่ควรเก็บ BTC มากที่สุด ถามว่าในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นสีเหลืองหรือยัง ต้องบอกว่ายังค่อนข้างอีกห่างไกลนะ แต่ยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ว่ามันจะเล่นเหมือนเดิมทุกรอบถูกไหมครับ ก็ให้ดูประกอบไว้ละกันว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยบอกมาว่ามันยังขึ้นได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ระยะสั้นนะ มันเป็นระยะยาวเนาะ ก็อาจจะต้องให้เวลากราฟมันเห็นผลนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัวที่ 4 นะครับ ที่บอกว่า bullish ในรอบเนี้ย BTC ยังไม่จบ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันว่าความคิดเห็นของผมเป็นยังไงนะ แต่มาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มันบอกอะไรบ้างนะ ก็สำหรับตัวที่ 4 นะครับ เส้น trend line เนี่ยมันบอกมาว่าถ้าเกิดตกลงมาชนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะ ดีดได้นะครับ อย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยคือเป็นการบอกมาในแหละว่า ในระยะสั้นเนี่ยฉันย่อได้นะ จะย่อเท่าไหร่ก็ย่อได้ ขอแค่อย่าหลุดเส้นสีเหลืองตรงนี้ ถ้าเกิดไม่หลุด แปลว่ายังมีโอกาสเสมอที่จะ กลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดปิดแท่งหลุดขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ ดูไว้ก่อนละกันสำหรับระยะยาวของ Bitcoin นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ เป็นตัวที่คอยบอก Bitcoin ว่าในรอบนี้มันกำลังเล่นอะไรอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าวัดจากสถิติเก่าเลยนะครับ ที่มันกำลังโชว์มาอยู่เนี่ย คือเวลา Bitcoin เป็น bullish เนี่ยนะครับ เรามาดูตัวอย่างก่อนแล้วค่อยมาดูปัจจุบันละกัน ผมยกตัวอย่างของปี 2020 นะครับ พอมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ มันแปลว่า Bitcoin กำลังเข้าสู่ตลาด bearish แต่พอมันเป็นสีเขียว มันแปลว่ากำลังกลับตัวเป็น bullish พอมันเริ่มเป็น bullish เนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นสีแดง มันจะมีสัญญาณหนึ่งที่บอกมาก่อน คือสีเหลือง ไอ้รอบนี้เนี่ย มันเกิดสัญญาณสีเหลืองขึ้นมาแล้ว มันเป็นการบอกมาว่ามันกำลังจะเข้าสู่ bearish นะ แต่ มันก็กลับเป็นเขียวถูกไหม แล้วมันค่อยมาแดงอีกทีตอนนี้นะครับ แล้วพอมันแดงจริงๆเนี่ยมันก็เป็น bearish ทีนี้เรามาดูปี 2017 นะครับ คือมันเป็นสีเขียวมาใช่ไหมครับ ตลอดเนาะ เป็น bullish มานะครับ แล้วมันก็เริ่มเป็นสีเหลือง พอเป็นสีเหลืองปุ๊บ มันก็เป็นสีเขียวนะครับ แล้วมันก็เป็นสีเหลืองอีกรอบนึง จนเป็นแดง แล้วก็เข้าสู่ bearish จริงๆ ทีนี้มาดูปี 2013 นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ พอเป็น bullish ปุ๊บ เป็นสีเขียวนะครับ พอจะเริ่มเตือนเราก็จะเป็นสีเหลืองขึ้นมา เห็นไหมครับ เป็นสีเหลือง แล้วก็กลับเป็นเขียว พอเป็นเขียวเสร็จก็กลับมาเป็นเหลือง แล้วก็ค่อยแดง ถูกไหมครับ ก็คือง่ายๆนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะว่าไอ้ indicator ตัวเนี้ย มันมักจะบอกมาเป็น pattern แบบนี้นะครับ คือพอเป็น bullish ปุ๊บเป็นเขียว เหลือง เขียว เหลือง แดงนะครับ ก็คือเป็นเขียวสลับเหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็เหลือง แล้วค่อยแดง อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมักจะเป็นทุกอันเลยนะครับ ที่ผมสังเกตนะ ทีนี้เรามาดูปัจจุบันนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย เหมือนจะเป็น เขียว แล้วก็เหลืองนะครับ ซึ่งไอ้เหลืองเล็กๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยนับนะ เหลืองที่ผมจะนับจริงๆเนี่ยคือเหลืองยังไงนะครับ ต้องเป็นเหลืองแบบนี้ เป็นสีเหลืองที่ลงมาชนเส้น2เส้นนี้นะครับ เส้นปะสีเหลืองตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าอัดในวิดีโอจะมองเห็นไหมนะ แต่มันจะมีเส้นปะแนวนอนนะครับ2เส้นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยนะครับ ต้องลงมาชนเส้นปะสีเหลืองตรงนี้ มันถึงจะนับว่าเป็นการลงมาชนสีเหลือง ในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการต่อแท่งสีเหลืองลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วมาชนตรงเนี้ย มันจะเป็นการบอกเลยว่ามันเขียวมาแล้วก็เหลือง ในรอบต่อไปมีโอกาสที่จะเป็นอะไรครับ มีโอกาสที่จะเป็นเขียวแล้วก็เหลืองแล้วค่อยแดงนะครับ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ แต่เพื่อนๆลองดูนะ เหลืองที่เราจะนับคือเหลืองที่ชนเส้นสีเหลืองตรงนี้ ถูกไหมเส้นแนวนอนนะครับ ตรงนี้ รอบนี้ชนไหม ชนนะครับ รอบนี้ชนไหม รอบนี้ล่ะ ชนไหม ชน เห็นไหมครับ แต่ทุกรอบที่ลงมาชนปุ๊บ พอมันกลับเป็นเขียว ราคาวิ่งขึ้น รอบนี้พอมันมาชนปุ๊บ พอมันกลับเป็นเขียววิ่งขึ้นไหม วิ่งขึ้น ในรอบปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นไหม ต้องบอกตามตรงว่ามีนะครับ ก็คือ มีโอกาสที่จะเป็นเหลืองลงมาจนชนเส้นตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เขียว แล้วค่อยเหลือง แล้วค่อยเทหนักจริงๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ คือการที่แท่งสีเหลืองตรงเนี้ยนะครับ จะลงมาชนเส้นสีเหลืองข้างล่างได้เนี่ย สิ่งที่มันต้องทำก็คือ ราคา BTC จะต้องตกลงไปมากกว่านี้ก่อน ถ้าเกิดว่าราคา BTC ตกลงไปเรื่อยๆนะ อาจจะเป็นไม่ได้เทหนักๆก็ได้ อาจจะเป็นการค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงเนี่ย มันจะทำให้แท่งสีเหลืองต่อๆไปเนี่ยนะครับ ค่อยๆยาวขึ้น ยาวขึ้นจนมาชนเส้นสีเหลืองข้างล่าง แล้วก็จะเกิด pattern แบบที่ผมให้เพื่อนๆดูไปนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มันบอกมาว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ ถ้าเทียบกับรอบก่อนๆแต่ในตอนนี้เนี่ยมันยังตกไม่สุด ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวข้างหน้านี้กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตก็คือการนับเวลา halving นั่นเองนะครับ ซึ่งไอการนับเวลา halving เนี่ยนะครับ ก็คือในรอบก่อนๆเนี่ยมันทำอย่างนี้มาตลอด ก็คือทุกครั้งที่เป็น halving เนี่ยแน่นอนราคา BTC ไม่ได้จะขึ้นไปเลยทันทีนะครับ มันจะเป็นการค่อยๆเก็บแรงเก็บแรง แต่ไอ้รอบเนี้ยเป็นปี 2013 มันจะขึ้นเลยทันทีเนาะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่รอบนี้เราจะเห็นเนาะปี 2016 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ จะเป็นการ halving ปุ๊บ ค่อยๆเก็บแรง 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 แล้วก็ค่อยขึ้นจริง ถ้าเรามาดูปี 2020 นะครับ คล้ายๆกันเนาะ halving ปุ๊บ ไม่ได้จะขึ้นเลยทันทีนะครับ ขึ้น sideway ตกนะครับ แล้วค่อยขึ้นอะไรเงี้ย คือเก็บแรงก่อนสัก 3-4 เดือนแล้วค่อยขึ้นจริง ทีนี้เรามาดูรอบปัจจุบันนะครับ มัน halving มาแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บแรง ค่อยๆเก็บแรง ค่อยๆเก็บแรง อันนี้ถามว่าค่อยๆเก็บแรงได้ไหม คือ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันกำลังค่อยๆตกนะครับ แต่ว่าถ้าจะนับเป็นค่อยๆเก็บแรงได้ไหม นับได้นะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะตีเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ เป็นเส้น trend line อย่างเงี้ย แล้วเขาก็นับมาว่า BTC ในตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นการค่อยๆเก็บแรงลงไปชนเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วค่อยวิ่งขึ้น อย่างนี้ก็ได้ถูกปะก็มันก็แล้วแต่คนจะวิเคราะห์หรือว่าคนจะนำไปดูนะ แต่ว่าผมก็ต้องบอกตามตรงว่าไอ้แบบนั้นก็ไม่ได้ผิดถูกปะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาตีเส้น trend line เนี่ย ก็แน่นอนเลยว่าตรงนี้คือแนวรับนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงมาชนก็ราคาประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 49,000 ในรอบที่แล้วนะ ลงมาชนปุ๊บ ก็มีโอกาสที่จะดีดได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่านับตาม cycle เนี่ยก็คือหลังจาก halving ส่วนมากมันจะเก็บแรง แล้วก็วิ่งขึ้นไป รอดูแล้วกันว่าในรอบนี้จะเล่นยังไง แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยมันบอกมาว่า BTC ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกช็อตหนึ่งนะครับ คือเป็นการขึ้นหลังจาก halving นั่นเอง แล้วจุดไหนล่ะที่ควรขายถ้าเกิดนับตามสถิติ ไอ้จุดสีเขียวเนี่ยคือจุดที่ควรขาย BTC มากที่สุด คือมาดูนะในรอบของปี 2021 เนี่ยนะครับ พอราคา Bitcoin เนี่ยเข้าสู่โซนสีเขียวเนี่ย โซนเนี่ยเป็นโซนที่ควรจะขาย Bitcoin แล้ว ต่อให้มันจะเล่นไปยังไงก็ตามควรขายนะครับ แล้วถ้าหลุดโซนสีเขียวมามันจะเข้าสู่ bearish นะครับ รอบนี้ล่ะเป็นเหมือนกันนะครับ คือเข้าสู่โซนสีเขียว แปลว่าเป็นโซนที่ควรจะ take profit ได้แล้ว ต่อให้มันจะวิ่งขึ้นต่อไปยังไงก็ตาม แต่ก็คือเป็นจุดที่ควรจะ take profit ได้แล้ว แล้วเตรียมที่จะเล่น short ในจุดที่มันหลุดเส้นสีเขียวออกมาแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้เหมือนกันทุกรอบหรอกนะครับ ก็ยิ่งคนรู้เยอะมันก็ยิ่งเปลี่ยนได้ถูกปะก็ดูเพื่อรู้ไว้นะครับ ดีกว่าไม่รู้ถูกไหม ทีนี้นะครับเรามาดู 3 ตัวนี้กันนะ 3 ตัวนี้เนี่ย simple มากนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยมีการปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลือง หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นโซนที่เริ่มอันตรายนะครับ มันยังไม่ได้ปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลือง แต่มันปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว อันนี้ถามว่าอันตรายไหม อันตรายนะครับ แต่เป็นการอันตรายแบบถ้ามีเตือน 3 ระดับแล้วกันอะเตือนระดับแรกคือ อยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว อันนี้คือการเตือนระดับแรกว่าเริ่มอันตราย เตือนระดับ 2 คือการลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลือง อันนี้อันตรายแบบเริ่มอันตรายแล้ว ควรที่จะขายหรือว่าออกมาดูท่าทีก่อน แต่ถ้าเกิดว่าลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงเส้นที่ 3 นะครับ อันนี้เนี่ยคือเริ่มที่จะเข้าสู่ bearish จริง ๆ ลองมาดูปี 2021 นะครับ เข้าสู่โซนสีเขียว เตือนระดับ 1 เข้าสู่โซนสีเหลืองเตือนระดับ 2 นะครับ ทีนี้มันมีการวิ่งกลับขึ้นไป แต่ไอ้2รอบเนี่ยมันเป็นการเตือนแล้วนะ แปลว่ามันมีการเตือนมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูรอบนี้นะครับ รอบนี้ตกลงมา ชนเส้นสีเขียว เตือนระดับแรก ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลือง เตือนระดับ 2 ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดง เตือนระดับ 3 อันนี้เนี่ยเตรียมตัวเล่น S หรือว่าเล่น short Bitcoin จะดีกว่านะครับ คือมันมีโอกาสที่จะเข้าสู่โซน bearish แล้วแหละ ในตอนนี้เนี่ยก็พูดตามหน้ากราฟนะว่า มันยังเป็นการเตือนระดับแรก เตือนระดับ 2 และเป็นการเตือนครั้งแรกด้วยนะครับ มันยังมีโอกาสที่อาจจะเล่นแบบปี 2021 ได้นะ ที่เป็นการเตือนระดับแรก เตือนระดับ 2 แล้ววิ่งขึ้นไป อันนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะเล่นแบบนั้นได้อยู่ ทีนี้มาถึงสรุปนะครับสำหรับคนที่เคยดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะได้ดูสัญญาณไปแล้วเนาะว่า ในตอนนี้เนี่ยสัญญาณ bearish มีอะไรบ้างที่บอกมาว่า Bitcoin จะเข้าสู่ตลาด bearish นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ได้ดูไปแล้วนะว่ามีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกไปว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ถึง top ถ้าจะให้ผมสรุปเนี่ยว่ามันจะไปในทิศทางไหนตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็เห็นเนาะว่าทั้ง 2 แบบก็สู้กันอยู่ แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่า ถ้ามันเกิดแบบนี้ควรทำแบบนี้ ถ้ามันเกิดอีกแบบควรทำอีกแบบ ที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆตอนนี้นะครับจะเป็น structure หรือว่าเป็นโครงสร้างที่ Bitcoin กำลังสร้างอยู่ถูกไหมครับ ถ้าจะดูแผนที่ผมเตรียมรับมือในตอนนี้นะครับ สมมุติราคา BTC มีการปิดแท่งแดงมา ผมไม่รู้ว่าจะแท่งนี้แท่งหน้าแท่งต่อไปหรือยังไงก็ตามเนี่ย แต่ถ้ามันปิดแท่งแดงลงมา แล้วมันปิดต่ำกว่าเส้นสีเหลืองข้างล่าง อันนี้คุณควรเตรียมที่จะขาย BTC แล้วไปรอช้อนในโซนสีเขียวข้างล่างนี้ อันนี้จะดีที่สุด แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสให้สำหรับคนที่ต้องการจะเล่น short BTC ลงไปนะครับ เพราะผมคิดว่าการที่มันสร้างโครงสร้างแบบนี้เป็นการเก็บแรงเนี่ย ถ้ามันหลุดลงมาแล้วปิดแท่งแบบชัดเจนนะ อาจจะเป็นยาวกว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วก็ 2-3 แท่งเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่จะลงไปชนโซนสีเขียวข้างล่าง ทีนี้มาถึงแผนที่2นะครับ แผนที่ 2 คือถ้าเกิดว่ามันมีการตกลงมาอะไรก็ได้เนาะ ตกลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันมีการดีดขึ้นมาสูงกว่า high เก่าตรงนี้นะครับ ราคาประมาณ 64,000 แล้วปิดแท่ง อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสสูงนะที่จะ run trend ต่อไปได้จนถึง 73,000 แล้วทีนี้มาดูแผนที่ 3 สมมุติว่ามันเป็น bullish แล้วกันนะครับ มันเบรก 73,000 ไปได้เนี่ย อันเนี้ยเพื่อนๆเตรียมที่จะ run trend ขึ้นไปข้างบน ค่อนข้างสักพักหนึ่งได้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายผมขอเพิ่มมาอีกแผนหนึ่งนะครับ เป็นแผนที่คงไม่ค่อยมีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับ เพราะถ้าเกิดขึ้นเนี่ย คนที่เล่น Bitcoin น่าจะออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วทำให้ตลาดน่าเบื่อมากๆ จะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบขั้นสุดยอดเลยนะ คือการที่เส้นสีเขียวตรงนี้เอาไม่อยู่ อันนี้เนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับว่ามีโอกาสลงยาวเลย เป็นการลงยาวที่อาจจะเป็น bearish ได้เลยนะ แต่ผมขอบอกตามตรงเลยนะ สิ่งที่ผมคิดตอนนี้นะ มันยังไม่ได้confirm การันตีมานะว่ามันจะเป็น bearish นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้confirm มานะว่ามันจะเป็น bullish สิ่งที่มัน confirm มาเนี่ย คือมันเป็นการ sideway เก็บแรงเพื่อจะเลือกทางอยู่ แค่นั้นเอง ก็เพื่อนๆลองสังเกตให้ดีแล้วกัน เส้นสีเหลืองข้างล่างกับเส้นสีเหลืองข้างบน อันไหนเบรกก่อนเล่นทางนั้นนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคนที่อยากได้ค่าธรรมเนียมในการเทรดถูกลงนะ ก็ย้ายมาเล่นกับ Bitget ได้นะครับ คุณจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็น spot และ future ตลอดชีวิตนะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครผ่านผมเนี่ยไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.